สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้จะเป็นการตีวอลีกวันที่ 6 แล้วนะ ประจำเดือนมกราคม อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ผู้กล้าของแต่ละตัวที่ผมใช้ แล้วก็ของรอยัลแชมเปี้ยนรองเท้าบูทไฟฟ้าคือแกนหลักของสูตรนี้เลยนะ แล้วก็เอามากับหอกติดจรวด เดี๋ยวเราจะไปดูบ้านตรงข้ามของเรานะ เมื่อวานเอาซะแข็งเลยเป็นบ้าน 17 วันนี้เป็นบ้าน 14 นะ ถือว่าใกล้เคียงกัน เดี๋ยวเราไปส่องบ้านเขาหน่อยว่ามันเป็นยังไง โอเค ปรากฏว่า 14 รัดนะ ไม่แข็งเลย อาจจะประมาณบ้าน 11 12 เลยก็ได้ ความแข็งของป้อมนะ ไม่ยากนะ เราน่าจะเก็บ 3 ดาวได้แน่นอน เหมือนว่าตรงบ้านจะมีรูนิดหน่อย ตรงใกล้ๆเครื่องยิงหินนะ เดี๋ยวเป้าหมายของเราผมต้องการเก็บป้อมอินทรีไม่ก็เสาลาวา หรือไม่ก็บ้านเอาให้ได้สัก 2 ใน 3 อย่างนี้ ก็ถือว่าคุ้มกับการใช้น้ำยาล่องหนกับบูทไฟฟ้าแล้วนะ เดี๋ยวผมจะลงน้ำยาล่องหนไปตรงรูนั้น แล้วก็ลง Royal Champion ลงไป โอเค ให้มันพังสิ่งปลูกสร้างด้านใน แล้วนับไป 4 วิลงขวดต่อไป ทำแบบนี้ไปเรื่อยนะ ต้องคอยนับตลอดนะ เวลาเล่นสูตรนี้อย่าให้พลาด เพราะว่า Royal Champion ตายง่ายมาก ยิ่งเราไปตีบ้านที่ป้อมหนักๆเยอะสูง ป้อมแบบเวลสูงกว่าเนี่ย พลาดแบบแวบเดียวอะ Royal Champion เราเกือบหายเลยนะ แล้วก็ต้องคอยดูด้วยนะว่ามันออกนอกวงหรือเปล่า บางที Royal Champion น่ะมันตีใกล้นะ มันจะอยู่ที่ประมาณ 3 ช่อง บางทีมันไปให้ถึงระยะที่มันจะตีได้อย่างเงี้ย มันจะออกนอกวงของยาล่องหนเราต้องคอยดูตลอดนะ แล้วก็เดี๋ยวคนสุดท้ายนับไป 1 2 3 4 แล้วก็เต็มตัวยาเรียกกลับปุ๊บกลับมา โอเค แล้วเราก็เอาคิงลงเก็บสิ่งปลูกสร้างนะ แล้วก็เดี๋ยวควีนเราจะยิงให้โดนพลุ2อันด้านล่าง สวย แล้วก็เอาซุปเปอร์มังกรเก็บตรงมุมนะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรารอเก็บสิ่งปลูกสร้างต่ออีกแป๊บนึง แล้วก็ปล่อยเครื่องยิงหนึ่งล็อกลงไป แล้วเราจะปล่อยซูเปอร์มังกรที่เหลือลงทางกลุ่มป้อมด้านล่างนี้ละกัน โอเค สวยงาม เดี๋ยวเราเตรียมตัวแช่รอดูเสาลาวานะ ว่ามันตีทหารเราไหม ถ้ามันจี้มาที่ซูเปอร์มังกรเราเราก็เตรียมแช่ เดี๋ยวเราแช่ไปตรงเสาที่จี้คิงมานะ แล้วก็แช่ไปตรงเสาที่ซูเปอร์มังกรเรา แต่ว่ามันโดนโป่งดำตาย ไม่เป็นไร ผมลง Royal Champion แล้วกดหอกติดจรวดเลยนะ ให้มาเก็บป้อมอีกฝั่งหนึ่ง โอเค สวยงาม เสาลาวาพังแล้วนะ ป้อมพุก็พังไปแล้ว น่าจะได้ 3 ดาวเป็นที่เรียบร้อยสำหรับวันที่ 6 นี้นะ สำหรับวันรองสุดท้ายนี้ ถือว่าโอเคเลยเจอบ้านไม่แข็งนะ ก็สบายๆไปอีกวันหนึ่ง เรียบร้อยนะ ก็วันที่ 6 ก็เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อย ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะครับ บ๊ายบาย